สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ว่าครั่งเชลซีครับ เราดูข่าวเชลซีวันนี้ต่อมาดีกว่านะครับผมในช่วงเย็นนะฮะจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับเชลซีวันนี้ ให้เวลาพิสูจน์กันหน่อยเซฮาเวิร์สลั่นนะครับผมไม่กดดันค่าตัวแพงชี้เหมือนฝันได้เล่นกับเชลซีนะ โดยกันที่ทางไคฮาเวิร์ตดาวเตะราคา แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ของทางเชลซีรู้สึกเหมือนที่ฝันเป็นจริงนะผมกับการได้มาเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและไม่รู้สึกกดดันกับค่าตัวแต่อย่างใดนะฮะ โดยเขาได้บอกว่าผมรู้จักพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ดูบ่อยมากๆเลยนะกับพ่อแม่และก็ญาติๆนะฮะนักเตะทีมชาติเยอรมนีคนนี้ได้กล่าวในตอนนี้มันจึงเป็นอะไรที่เหมือนฝันเลยทีเดียวกับการได้มาเล่นให้กับทางสโมสรอย่างเชลซี ผมฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าวันหนึ่งผมจะมาพรีเมียร์ลีกและเชลซีก็คือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกนะฮะความฝันนี้มันเป็นจริงไวๆมากๆเลยนะเพราะตอนนี้ก็เพิ่งอายุเป็นแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นแน่นอนว่ามันเป็นค่าตัวที่มหาศาลแต่สำหรับนักฟุตบอลสมัยนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาไปแล้ว และตัวผมเองนั้นก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรมากมายนะครับผมซึ่งเนี่ยก็พูดถึงนะ เพราะฟอร์มดีหรือแย่คงจะไม่เกี่ยวกับราคาอย่างแน่นอนผมก็แค่ทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นรักนั่นก็คือการเล่นฟุตบอลนะฮะตอนนี้มันเหลือเวลาอีกยาวไกลและผมเองก็แฮปปี้กับที่นี่มากๆเลยนะและรู้สึกว่าตนเองนั้นปรับตัวได้ดีกันเลยทีเดียวอ่านะผมเป็นว่างานนี้ให้ดูที่ผลงานนะผมอย่ามาดูที่ค่าตัวนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันในแมตช์บิ๊กแมตช์ของ Liverpool นะฮะที่จะต้องเป็นเชลซีพบกับ Liverpool ในวันอาทิตย์นี้ไปรอรับชมกันได้เลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่า มาแล้วโอเว่นทำนายผลคู่เชลซี ลิเวอร์พูลบิ๊กแมตช์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยกันนี้ทางไมเคิลโอเว่นนะผมอดีตดาวยิงชื่อดังทำนายผลการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีพบกับ Liverpool โดยสัปดาห์นี้นะผมความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะฤดูกาลใหม่นี้โดยในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้จะมีคู่บิ๊กแมตช์ที่จะเป็นสิงโตสงครามเชลซีจะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนแชมป์เก่าอย่างหงส์แดง Liverpool เริ่มแข่งกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเอง ล่าสุดทางไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะฮะที่ผันตัวเองมาเป็นนักวิเคราะห์เกมลูกหนังได้ออกมาวิเคราะห์ถึงเกมนี้มาว่า เชลซีจะเสมอกับ Liverpool ไป สองต่อสอง โดยทางโอเว่นได้บอกว่าเชลซีนั่นเหรอออกสตาร์ทฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยการบุกไปเอาชนะไบรตันไป สามต่อหนึ่ง และงานนี้ผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดก็พอใจกับนักเตะใหม่บางรายของเขานะฮะที่ดูเหมือนว่าจะปรับตัวเข้ากับทีมได้แล้วโดยติโมแวนเนอร์คือตัวอันตรายของไบรตันในเกมนั้นและเขาก็ถูกจะปรับตัวได้เร็วมากเลยนะฮะกับความหนักหน่วงของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกขณะที่ทาง Liverpool นะผมประเดิมซีซั่นด้วยการชนะลีดส์ยูไนเต็ดไป สี่ต่อสาม ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปพอใจกับ ผลของแนวรุกของเขาก็จริงนะฮะแต่เขาก็ดูจะเป็นกังวลกับแนวทางที่ลีดใช้เล่นงานในแนวรับของเขาหลายต่อหลายครั้งผมรู้สึกว่าเกมระหว่างเชลซีกับ Liverpool นั้นจะยิงกันหลายประตูนะฮะซึ่งผมชอบฟุตบอลที่ entertain แบบนี้และผมไม่คิดว่าเมื่อเสียงนกหวีดสิ้นสุดลงทั้งสองทีมจะเสมอกันไปสองต่อสองหรอกนะอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทาง โอเว่นคนนี้ก็ทำนายมาว่าผลวิเคราะห์ของคู่สัปดาห์นี้บิ๊กแมตช์นะผมจะเสมอกันไปสองต่อสองนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมผลอย่างนี้นะครับผมมันพูดกันไม่ได้นะฮะต้องรอลุ้นกันนะครับผมลูกกลมๆอะไรก็ไม่แน่เหมือนเดิมนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไม่น่าเลยโตเรสรับพลาดเองที่ไม่เปรี้ยงกับสิงห์บลู โดยงานนี้นะผมทางนะฮะเฟอร์นันโด ตอเรสอดีตของหอกดาวดังชาวสเปนยืนยันมาว่าเป็นความผิดพลาดของตนเองที่ไม่สามารถทำผลงานได้โดดเด่นในสมัยเล่นกับเชลซีแต่ก็ยินดีที่ได้ช่วยทีมคว้าแชมป์ยุโรปทั้งสองถ้วยนะฮะ เป็นความผิดพลาดของผมเองนะผมที่ปรับตัวให้ไวกว่านั้นไม่ได้นะฮะผมมีช่วงเวลาที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะแต่ก็ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักถ้าคุณเล่นด้วยฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องไม่ได้ในตอนนี้อยู่กับทีมอย่างเชลซีก็จะมีคนแย่งตำแหน่งคุณไปอยู่ดี การย้ายกลางซีซั่นสู่สโมสรที่เต็มไปด้วยสตาร์ดังทำให้การปรับตัวเข้ากับทีมยากมากเลยนะฮะบางทีผมอาจจะไม่ได้เข้าขาเหมือนตอนที่เล่นกับสตีเวนเจอราร์ดฮาเบียลมาซาริโนและก็ชาบี้อารอนโซแต่ผมก็พูดเสมอว่าเป็นความผิดของผมเอง ผมมีอายุมากพอนะที่จะหาทางออกได้เองได้แต่ก็ทำไม่สำเร็จผมมีความสุขเพราะผมคว้าแชมป์ที่ต้องการได้ผมโชว์ฟอร์มได้ดีนะฮะแต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะอยู่บิ๊กทีมไหนในโลกนี้ก็ตามถ้าโชว์ฟอร์มทุกสัปดาห์ไม่ได้นะฮะก็ไม่ดีพออย่างแน่นอนครับอ่านะผมนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของทางตอเรสคนนี้นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ขาดแค่สองทีมยนโฉมอดีตแข้งกุนซือเก่าของเชลซีที่ได้หวนกลับมาดวลทีมเก่าในฤดูกาลนี้กันอีกครั้ง เรามายนโฉมอดีตนักเตะและก็กุนซือของทางเชลซีนะฮะที่จะได้โอกาสกลับมาดวลกับทีมเก่าในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งในซีซั่นใหม่นี้นะฮะ โดยนะผมจากทั้งหมด สิบเก้า ทีมคู่แข่งของทัพสิงห์ต้นครามเชลซีนั้นมีเพียงแค่สองสโมสรเท่านั้นที่ไม่ได้มีอดีตนักเตะหรือกุนซือของพวกเขาร่วมทีมอยู่นั่นก็คือวูฟแฮมตันกับทางเลสเตอร์ซิตี้ส่วนที่เหลืออาจจะเคยเป็นนักเตะเยาวชนที่เคยค้าแข่งกับเชลซีมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยเรามาดูกันว่ามีใครกันบ้างดีกว่านะครับถ้าเริ่มจากอาร์เซนอลนะผมก็จะมีวินเรียน ดาวิดบรุยแล้วก็เอ็ดดี้แอนเคเทียนะฮะทีมเยาวชนของเชลซี ต่อมาทีมที่สองก็จะเป็นอาร์เซนวิลล่านะผมก็จะเป็นจอห์นเทอร์รี่นั่นเอง ต่อมาทีมที่สามนะผมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะฮะก็จะเป็นทาริกแลมเต ต่อมาทีมที่สี่ก็จะเป็นทีมเบิร์นลีย์นะฮะก็จะเป็นแจ็คคอกทีมเยาวชนของเชลซี ต่อมาทีมที่ห้านะผมก็จะเป็นคริสตัลพาเลซก็จะมีไมซี่มัตซูอายี่ แพทริกฟันอันโฮและก็แกรี่เคฮิลนะฮะ ต่อมาทีมที่หกก็จะเป็นเอฟโฟตันนะผมก็จะเป็นคาโรอัชเชลติเป็นขุนซือนั่นเอง ต่อมาสโมสรที่เจ็ดก็จะเป็นฟูลแลมนะฮะก็จะมีโอล่าไอนาและก็ไมเคิลเฮกตอร์นะฮะ ต่อมาทีมที่แปดนะผมก็จะเป็นลีดยูไนเต็ดนะฮะก็จะมีแพทริกแบมฟอร์ด ต่อมาทีมที่เก้านะผมก็จะเป็น Liverpool นะฮะก็จะมี Mohamed Salah และก็ริอานบูสเตอร์นะฮะ ต่อมาทีมที่สิบก็จะเป็นแมนซิตี้นะผมก็จะมีเควินเดอบรอยและก็นาธานอาเก้ ต่อมาทีมที่สิบเอ็ดนะผมก็จะเป็นแมนยูก็จะมีเนมายามาติสและก็ควรมาต้า ต่อมาทีมที่สิบสองจะเป็นนิวคาสเซิลก็จะมีคริสเตียนอักซู ต่อมาทีมที่สิบสามนะผมก็จะเป็นนะฮะเซาท์แฮมป์ตันนะผมก็จะเป็นโอริโอโรเมอูและก็ไบรอันเบิร์นทานนะฮะ ต่อมาทีมที่สิบสี่นะผมก็จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็จะมีอีธานอาปาโด ต่อมาทีมที่สิบห้าก็จะเป็นท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ก็จะมีโชเซ่มูรินโญ่อดีตกุนซือของเชลซีของเรา ต่อมาทีมที่สิบหกก็จะเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็จะมีปรานิฟราฟอีวานโนวิชนะฮะ และทีมที่สิบแปดทีมสุดท้ายนะผมก็จะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็จะมีดีแคนไรท์นั่นเองอ่านะผมนี่นะฮะก็มีการพูดถึงการหวนกลับมาเจอกันนะผมไม่ว่าจะเป็น นักเตะแล้วก็กุนซือนะผมที่จะหวนมาเจอทีมเก่าที่เชลซีของเรากันอีกครั้งยังไงงานนี้นะผมมันอย่างแน่นอนนะฮะตามติดตามชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แวนเนอร์เปิดใจก่อนเกมเชลซีเปิดบ้านฟัด Liverpool โดยกันที่ทางเชโมแวนเนอร์นะผมดาวยิงคนใหม่ของเชลซียอดทีมของแดนผู้ดีออกมาเปิดใจก่อนเกมที่สโมสรต้นสังกัดใหม่ของเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Liverpool นะครับในเกมนัดที่สองที่ถึงนี้ โดยงานนี้นะผมชิโมแวนเนอร์กองหน้าชาวเยอรมนีสังกัดค่ายสิงโตน้ำเงินครามเชลซีทีมนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดใจก่อนเกมที่สโมสรต้นสังกัดใหม่ของเขานั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนหงแดง Liverpool นะฮะในเกมลีกนัดที่สองประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะฮะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยจากการรายงานของเมโทรนะผมสื่อชื่อดังนั่นเอง โดยเจ้าบ้านสิงห์ตุนครามเชลซีนั้นเปิดฉากนัดแรกได้อย่างเร่าร้อนด้วยการบุกไปถล่มนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป สามต่อหนึ่ง ขณะที่แชมป์เก่าอย่างหงแดง Liverpool นั้นหืดขึ้นคอนะฮะกว่าจะเบียดเอาชนะน้องใหม่อย่างยุงทองเลสยูไนเต็ดไป สี่ต่อสาม ล่าสุดทางจิโมแวนเนอร์ได้ออกมากล่าวมาว่าผมตั้งตารอคอยสำหรับเกมวันนี้เลยนะเพราะคุณต้องเจอกับบรรดาทีมชั้นยอดหลายทีมพวกเขา Liverpool นั้นคือทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้พวกเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและที่สำคัญพวกเขายังใช้ผู้เล่นชุดเดิมเหมือนกับปีก่อนพวกเขาจะยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมแน่นอนว่ามันเป็นความท้าทายที่ดีสำหรับทีมของเขาที่ได้รู้ว่าทีมของเรานั้นก้าวไปสู่จุดไหนแล้ว นี่แต่ผมก็เป็นคำพูดของชางชิโมแวนเนอร์คนนี้นะฮะที่บอกเลยว่าเขานั้นก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะเก่งกว่าใครในปีนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมเชลซีของเรารอลุ้นกันได้เลย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีนะครับ